สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับ พวกเรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัด จังหวัด สมุทรสงครามครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
สมุทรสงครามจริงเหรอ
อย่าอำอย่าเอา
สมุทรสงครามจริงเหรอ
สมุทรสงครามใช่ นี่ครับขึ้นรถตู้ ประมาณ แปดสิบ กิโลจากกรุงเทพนะครับ อุ้ย อันนี้อะไรครับเนี่ย <laughs> ขึ้นรถก็เตรียมนอนแล้วนะครับ อันนี้นินจาก๋วยเตี๋ยวจังหวัดนี้ไม่ไปครับ ยอมยอม สะดุ้งผวาไปหนึ่ง นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราไปถึงที่โรงเรียนก่อนแล้วเดี๋ยว เราไปเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปแต่งตัวแต่งหน้าทำผมก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับผมตอนนี้เราอยู่ข้างๆเวทีแล้วนะครับ เรากำลังจะไป sound check ใช่ไหมครับพี่ เรากำลังจะ sound check ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผม
เออเออได้เลยครับ ตอนนี้รอพี่ๆเขา set up ก่อนนะครับ นี่มีคนมารอดูด้วยนะครับ <laughs> ตื่นเต้นไหม
คุณไหนเลยครับเนี่ย
มีคนมาดูแล้ว sound check ด้วย เดี๋ยวนะครับคุณเป็นใครครับ
คุณเป็นใครคะเนี่ยใครใคร
คุณเป็นใคร โอเค ไปก็ได้นั่นแหละครับ เดี๋ยวขอ sound check ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปรอดูบรรยากาศ
อันนี้ไม่เหมือนกันหลุด ฮัลโหลฮัลโหล หลุดหลุดอ่ะ เออ ครับเบอร์ห้า นิ้ว นิ้วแล้วนิ้วแล้ว
เออ
ทำอะไรบอกเลย
อะไรนะครับ
ทำอะไร
กำลังจะไป sound check ครับผม เพราะว่ายังไม่ได้ sound check เพราะว่าพี่เขากำลัง test ไมค์ให้พวกเราอยู่
Check one two three
แบบว่าการแบบเขา เรียกว่าอะไรการสะท้อนของเสียงต่าง
Check one two three
ๆ ที่เราทำไม่เป็นนะครับ
Check one two three
ก็เลย ให้พี่เขาดูให้ก่อน แต่ตอนเนี้ย
โอเคครับพี่
ข้างหน้าคือมากดดันแล้วนะ
ขออนุญาตกลับไปเบอร์สี่ครับพี่
มาไวมากเลยนะ มาแบบกดดันกดดันมาก ทำไมก็ถึงมากันไวจัง ตอนแรกนึกว่าแบบจะมาแอบแอบซุ่มๆ sound check กันแค่แบบสี่คนอะไรเงี้ย
เช็ค
เดินมาป๊าดเป็นแก๊งเลย
เช็คเช็คหนึ่งสองสี่ three one two three check
โอ้
คนคนไหนครับ คนไหน คนไหนครับ
เช็คหนึ่งสองสี่
คนภาคกลางครับ
three one two three three ครับหนึ่งสองสามเช็ค
คนกรุงเทพนี่
เวลาคนอื่นมาชิดใกล้เธอได้แต่นั่งปลง เราคงแอบอยู่ตรงแค่ห่างตา
จะบอกกับเธอว่าชอบตรงตรงเธอจะงงไหมแล้วถ้าเธอไม่ชอบเราล่ะต้องทำหน้าไงถ้าหากชมเธอว่าผมทรงใหม่น่ารักดี แล้วเธอก็เดินหนี และแล้วไง
Let's go จีบไม่เป็นให้ฉันแกล้งใจเย็นก็ไม่ไหวบอกฉันทีว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร ร่างกายต้องการประชิดเธอเธอมีใจสักนิดแค่ย้ำใจเธอหน่อยให้ฉันเข้าไป พูดเก่งเรื่องอื่นนะแต่เจอกับเธอเมื่อไรก็เงียบเก่งได้แต่แค่เธอไปไม่รู้ก็ไม่เข้าใจ อยากจะ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับคอนเสิร์ต on tour ของ โฟร์ทีน ก็ได้จบลงแล้ว ที่จังหวัดสมุทรสงครามเป็นจังหวัดสุดท้ายของปีนี้นะครับ แล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยที่ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็หวังว่า พวกเรา โฟร์ทีน จะได้มีโอกาสมาที่นี่อีกครั้ง และในปีหน้าอยากให้พวกเราได้เจอกันอีกนะครับ สุดท้ายนี้ โฟร์ทีน ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่ และไม่ใช่แค่ปีหน้า แต่ต่อจากนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขและประสบความสำเร็จในเส้นทางของตัวเอง โฟร์ทีน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ แล้วเจอกันปีหน้า Happy New Year!